ก็ต่อคิวเยอะนะแบบเนี้ย
เดี๋ยวเราให้ดูคลื่นครับคลื่น นี่คือ นี่คือเราฝ่ามรสุมคลื่นออกไป ปั๊บเขาให้
กลัวไม่ตัวมีตัด
ปั๊บเขาให้
โอ้เต็มหลังเลย
เรียบร้อย อันนี้คลื่นประมาณสองเมตรฝ่า ขอเช็ดหน้าจอหน่อย
เดี๋ยวก็ไปทำเป็นเป็นนะเนี่ย ทำแลบอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวพอยกกล้องมาไม่มีใครหยกหมึกเลย
เฮ้ยใช้ได้ไซใช้ได้ช่วยดิช่วยดิไกลจับมาช่วยดิ เฮ้ยมืออาชีพจับปูไว้อ่ะ
เป็นไงครับพี่น้อง
มีตัวมีตัว เอาฟีดเลย เอาใครวัดหมึกโชว์สักตัวดิ
โอ้ เลอะเลย เออ
มานะยินไปดิ ปะการัง เน้นปะการัง
หยอกหมึกก่อน นี่ไง ได้แต้มไหม ถุงหรือเปล่าเมื่อกี้ ตื้นไปอ่ะเก่ง หลง หลง หลงเอ้ย นี่แล้ว ให้ดูนี่ครับ อ้าวอ้าว มีคนเยอะครับ เยอะอะไร
มาแล้วครับหมึก
อ๋อ ขอซูมขอซูม อันนี้หมึกหรือถุงพลาสติก
แหมต้องเสียเลย
โอ้เยอะแล้ว ดู โกโปรตกลงไปที่เกมเลย กันน้ำออกด้วยรุ่นนี้
กันได้อยู่ แต่ว่ามันแช่
โกโปรรุ่นกันน้ำออก
มันแช่ไม่ได้
โอ้เยอะแล้วครับเห็นเยอะๆนี่ปลานะไม่ใช่ปลาหมึก ปลาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เออเยอะแล้วหมึกแล้วก็ประมาณ
ปลาไต่ไม่ใช่ปลาเราตก
สิบกว่าแต้มแล้วใช้เล่นไป ได้อยู่ โอ้
วันนี้มาไวไปปกติมาถึงสองทุ่ม
อันนี้ใครยังแห้วอยู่ครับขอดูหน้าคนแห้วหน่อย
แบงค์แล้วแบงค์แล้ว
อ๋อคนแห้วเป็นเชฟ
พี่ไปสองแล้วพี่ไปสองแล้ว
คนแห้วนี่เป็นเชฟดีกว่า
สามแต้มแน่แล้วยาวไปเนี่ย
เดี๋ยวครับ อาหารเย็นครับวันนี้เชฟจะ ทำเป็น กะหล่ำครับ กะหล่ำทอดน้ำปลา มีเรามีเนื้อแดดเดียวครับ
กระหล่ำทอดน้ำเกลือ
<laughs> กะหล่ำทอดน้ำเกลือ เรามีเนื้อแดดเดียวมาครับแล้วก็มี นี่เป็นกะเพราไก่สำเร็จรูปครับ เอ่อน้ำพริกปลาร้าครับ แล้วก็มีต้มยำ
จะบองจะบอง
อ่า มีสมาชิกเจ็ดคนครับข้าวเจ็ดถ้วยเหลือๆ ข้างหน้าก็หยกหมึกต่อไปครับ อันนี้เชฟต้องทำกับข้าวก่อน ตาเหลือกแล้วครับหิวข้าว <laughs> ไตตาเหลือกแล้วหิวข้าวตอนนี้ <laughs> น้ำมันเดือดแล้วครับตอนนี้ปุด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  เดี๋ยวตามด้วยกระหล่ำ อร่อยไม่อร่อยก็ต้องแดกครับชั่วโมงนี้ <laughs> กระหล่ำหนึ่งหัวครับเหลือตั้งแต่สามเดือนที่แล้วใส่ตู้เย็นไว้
เออหนึ่งหัวแล้วล่ะที่ไปตกปลาที่ไม่ได้ปลา
ชิ้นใหญ่ไหมไม่ใหญ่เนาะพอดี
เดี๋ยวเหี่ยว
ใส่นี่เลยเนาะ
ใส่นี่เลย เดี๋ยวจะเหลือจานนิดเดียวแหละ
ดู โคตรทรมาน ถ้ากับข้าว
ไหน ยาวยาว
แทนครับเมนูแรกของเราครับ กระหล่ำเฉยๆนั่นแหละ
กระหล่ำผัดรสดี
นี่เชฟทำนะครับหั่นเนื้อครับ
หั่นเนื้อครับ
ยำละเอียดละเอียดครับ
ทุกทีจะซอย
ทุกทีจะยำละเอียดใช่ไหม
ที่จะซอยนี้เราหั่น เราจะไปหั่นชิ้นเล็กมาก
สิบเปอร์เซ็นต์
อ้าวจัดไป
นี่ครับ นี่อะไรนี่เนื้อทอดครับ อันนี้กระหล่ำลวกเอ้ยไม่ใช่กระหล่ำทอดน้ำปลา
ใหญ่แล้วเนี่ย นะดึกดึกดึกยกเลยกระตุก
โอเค
ไปงานได้เลยเห็นไหม
นะ เฮ้ยโอ้เชฟได้ว่ะ
โอ้ มันมาแล้วมันมาแล้วมันไม่แห้วเว้ย
ขอชมใกล้ๆขอชมใกล้ๆ อ๋อ
ไปไง
มาเข้ากล้องพอดีเป๊ะ
มาพอดีเลย
<laughs> จัดฉากนี่ว่ะ
ไอ้เหี้ยนึกว่าแสดงละคร
เกี่ยวไปแล้วเกี่ยวไปแล้วเมื่อกี้พอลงมาดำไปเกี่ยว
ชมบรรยากาศกินข้าวตอนเย็นครับอันนี้กี่โมงแล้ว
น้ำพริกสีน่ากลัวว่ะ
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว
ไปไข่หรือเปล่า
สองทุ่มสี่สิบครับ
สองทุ่มสี่สิบ
มานั่ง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  ช้อนหน่อย เอาขาคันหนึ่งนะ
น่าครบแล้ว
เฮ้ยเป็นอินเดียต้องกินมือดิ ขาของไม่อันนี้นี่ ไม่ไหวอะ ไปรับลูกค้า
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นะ
นอนกินเลยนอนกินเลย
มีอินเดียมาลงเรือด้วยเหรอไหน
นี่ เขาเอาไอ้เนี่ยทำข้าวข้าวหมกไก่มากินกับโคตรอร่อยเลย เหรอทำเองเลยนะมันมีข้าวไอ้นี่
เออ ข้าวบุหรี่
ข้าว
ข้าวสามสีใช่ไหม
เป็นแบบยาวๆอ่ะข้าวอินเดีย แล้วก็มีมะนาวดองด้วยกินกับมะนาวดอง
ญี่ปุ่นมันชอบปลาอย่างเงี้ยปลาเล็ก ปลาเล็กกินง่าย โอ้โหอย่างนี้น่ารัก อืม สวยแดงไม่ได้เพิกแวก
กินเลยพี่ มีตัวมีตัว
อืมไซส์ดี ดีมาก
ตกมาสลัว
โลแปดสิบบาท เขย่าเลยพี่เขย่าเลยเขย่าเลยพี่เดี๋ยวพัง กอเลยพี่กอเลยกอเลย
เนี่ย เมาขึ้น หางแดง ตัวปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
สีโคตรสวยเลย
คู่แพ้
ทางป้าเลย
ถังอยู่นู่นนะ
ยัดถังหน่อย
ไซส์ดีเลย
เดี๋ยวทำไมไม่กินกินแล้วมั้ง
นี่ก็จะเลิกจิกแล้วเนี่ยเอาเอาจริงมาผมเกียร์เกียร์ได้แล้ว สีพันใหญ่ไม่ไหวว่ะ
สังขาว
เปียเปียเปีย ปลาเปีย ไม่แห้วใช่ไหมวันนี้
ปลาเล็กไงก็ได้
เฮ้ยเราต้องเลี้ยงก่อน
ลีลาหน่อยลีลาหน่อยเออ
เฮ้ยมีมีไซส์ว่ะมีไซส์ว่ะไซส์โลว่ะ
พี่จะเปิดไง
ออนเบรกหน่อย
ออนเบรกหน่อยพี่
สวยนะตรงนี้สวยเลย
เตรียมช้อนเลย
อุ้ยพังกว่าจะขึ้น พี่อย่ายกสูงอย่ายกสูงเดี๋ยวลั่น
เนี่ยให้รู้ว่ามาตกปลาเมียจะได้ไม่หาว่าเราไปขึ้นเกาะ
ทำไมเจอคุณทัศน์แต่ว่าขึ้นเกาะจนเมียเพี้ยนไปหมดแล้วอะ
ใช่เมียจะเอาเรื่องจริงกับเรื่องไม่จริงมาเพิ่มหมดแล้ว
ขึ้นมาแล้วไหมเหรอนี่เราเพิ่งลงมาปะ ยุ่งเลยเฮีย
คันก็หักค่ะ ต้องได้ของใหม่แล้ว
ไปหัดคันทิ้งไงส่งหนูเสร็จแล้วหัดคันทิ้ง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้
พี่จับ
สามสามโลห้า
สายสาย
กินก็น่ากลัว
คัน action ดีนะ
เนี่ยเก่งซาซิมิ
อ๋อ ส่วนข้างหน้าก็ยังแห้งอยู่
เรือลำตรงนั้น
โอ้ ไกลแท้
มีซ้ายอ่ะ พาวิ่งไปข้างหน้าแล้ว
<laughs> นี่ไซส์อะไร
ฮะ
มีครับไหนครับ ซี
ไซส์ เอ็ม
อันนี้ทำนมมา
ทำนมมา สี่สิบ
ยกขึ้นมาอาจจะมีแบบจุกนมติดมาด้วย
วิ่งออกไปนู่นแล้วแบกไว้ตรงนี้ดูดู สายสมองไหนวะ
ข้างหน้า
เออระวังเกี่ยวสมอง
มาแล้วมาแล้วเอาตัวตัวอะไร สีคุณเรา
ยกขึ้นมาข้างตะเภาอะรอเลย
ไซโลอ่ะสีคุณถ้าอย่างเงี้ยไซโลแล้วล่ะ
เขียวปึ๊ดมาเลยวะ
เฮ้ยสวิงหน่อยสวิงเปียเปีย
นี่นี่นี่
ช้อนหน่อยช้อนหน่อย
โอ้
ช้อนหน่อยช้อนหน่อย
เงาแวบเลยว่ะ
งามมาก
เขียวมาเลยอ่ะ นั่นไง
อุ้ยโอ้โหมีโดดโชว์ด้วย
โอ้สว่างอ่ะ
มีโดดโชว์ด้วย
โคตรเท่
โดดแบบนี้ระวังโดนโฉบตัดหน้านะ
เขียวเลยอ่ะกลัวจะหลุดเนี่ยแหละโดนแบบนี้
เอาสวิงใหญ่นี้หน่อยดิ สวิงตาหางอ่ะ
นี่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 ถึงทาง
ตาหางอ่ะ
ไหนวะ
อันนั้นไหน
โหกบอ่ะ
มายัง
มาละมาละ
เหงื่อออกหัวแล้วเนี่ย ใจเย็นนะ
เฮ้ยตัวละแปดโลหรือตัวละแปดขีด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กบพี่กบอย่าไล่อย่าไล่เดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อน เดี๋ยวไล่อย่าไล่ ลากเลย โอเค
ไฟสวย
โอ
ถ่ายรูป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 
้ ตัวนี้สวย
อันนี้สระอะไร
ฮะ
สระอาหรือเปล่า
สระอำ
โอ้ลายข้างเหมือนปลากายนะ
กินหน้าดินด้วย
ไม่ก็ใหญ่
นั่นแหละปลาทู
ได้แบงค์ อันนี้มุกหรือยังไงเนี่ย
จับหนึ่งนั้นแบงค์อีกตั้ง
ตัวนี้ใหญ่ เบลอเลย
อันนั้นเกี่ยวตาครับไม่นับ
โอ้โหข้างปากนิดเดียวเอง
ไอ้เล็กรักสวิงไปฝั่งนี้
อืม
กบ
พัง
ไม่พัง
แบงค์จับจับโชว์โชว์กัน
เดี๋ยวพี่ไปเอาให้
โชว์ก่อนโชว์ก่อน gripper gripper
เอาแล้วคีหมอกูไปไหนละ
นู่นนะพี่นั่นน่ะ
ออกปะอืม เอาออกเร็วอ่ะ
นิดเดียวเองอะ
โอ้
กล้องไหนกล้องไหน
ข้าวกะเพรา
อุ้ยลีตีใหญ่
ไอสัตว์แดกไปโดนหมึกด้วยดวงมึงแม่งโคตรซวยเลย
กูยกมาสองว่า
เราก็โดนของใหญ่ซะแล้ว
ว่าไม่วิ่งไม่โดดสักที โอเคเลยแค่นี้ ครอบครัวเป็นสุข สักร้อยตัวนะ
โอ้โห สักร้อยตัว
ขวาอะไรเนี่ยก็เหมือน
ขออยู่ข้างบนเนี่ย
เหมือนกัน
ประชิดเลยพี่ประชิดเลย
นั่นแหละนะ
นิ้วมันเป็นตัวนี้มา
โดนอะไรไปแย่อะไรมา
ข้างหน้าได้ประมาณห้าสิบโลแล้ว
อะไรอ่ะ ไอ้ มีสลากขึ้นเป็นฝูงน่ะเห็นปะ
ปลาสลัด
หมุนยาเขย่าคันเนี่ย
ขึ้นไงพี่
เอาใส่แขนดีกว่า ใส่แขน เออ อย่าเขย่าคันเนี่ย
ไม่ได้
ว่าหลุดแน่ว่ะตัวเนี้ย
ตัวแรก
มันปลามขึ้นเลยน่ะ อย่าให้ปลามันสะบัดสะบัดแล้วเหมือนกันเหมือนกระตุก เป๋ปล่อยปลาไปแล้ว
เอาไปเหรอ
เออเรียบร้อย
เฮ้ยพี่ใหญ่โอ้โหตายแล้วนรก
ใส่ว่าปะล่ะจะได้อยู่
ฮะ อะไร
เอาล่ะ
ไม่เอาแต่เสียเกียร์เองผมไม่รู้ผมมีหน้าที่ชงให้ผมบอกแล้วผมไม่วัดด้วย ดวงใครดวงมัน ใช่ไหมไกล
ระดับฝีมือแล้ว
เออกลัวอะไรอ่ะ หลุดก็หลุดได้ก็ได้ใช่ไหม เออซีเรียสอย่างดีก็ไปนั่งกินตีขนเหมือนเดิม
ก็บอกอยู่พี่เอกบอกให้รอตีตีเดียว
บอกให้รอกินอินทรีดีกว่า
เอามา
ช้อนตรงนี้สวยเลย ช้อนตรงเออ
ยืดยืดมือพี่ยืดมือ
จับตรงระหว่างกลางมันจะได้ไม่ปิ้นถ้าเออ อะไรอย่างนั้น
มาเลยมา
ไม่ถ้าถ้ายืดมือปาล์มจะใหญ่เวอร์ปะอ่าดันแขนแขนเงี้ยตรงพี่แขนตรงเลยแขนฝั่งเนี้ย
ดันมา
ปลาได้ใหญ่มาก
ดันไปอีกนิด หมายถึงว่าเอาหางมาหัวไปนู้นอ่าโอเคโอเคงั้นมันเก็บไม่หมด
โอ้โหครับนี่แต้มที่สองครับ
พันพันพี่ต้องเอา
อืม นี่สละ เออ
ไกลไกล
เอาขึ้นมาก่อนดิเอาขึ้นมาก่อน